พวกคุณจำได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำปริมาณมหาศาลไหลบ่าเข้าท่วมหลายจังหวัด สร้างความเสียหายมากมาย สิ่งนั้นคือมหาอุทกภัยที่สร้างความเสียหายหลายพันล้านบาทแก่กรุงเทพมหานครและประเทศไทย เกิดความเสียหายแก่สิ่งก่อสร้าง บ้านเรือน ที่อยู่อาศัย ถนนหนทาง พื้นที่เกษตรกรรมลุ่มน้ำ จนถึงนิคมอุตสาหกรรม จากเหตุการณ์นั้น ผู้คนหลายฝ่ายได้วอนถามว่า อะไรเป็นเหตุให้เกิดปรากฏการณ์มหันตภัยที่ว่านี้ มีหลายคำตอบ บ้างว่าเป็นความผิดพลาดในการจัดการของมนุษย์ บ้างว่าเป็นการลงโทษจากธรรมชาติที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ แต่อย่างไรก็ตามคำตอบที่มักได้ยินเสมอคือเพราะป่าถูกทำลายค่ะ เท่าที่ฉันรู้ ในอดีตป่าในประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์สูง มีไม้นานาพันธุ์ ป่าเหล่านั้นคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของเราทุกคน รวมทั้งประเทศไทย หรือแม้กระทั่งของโลกใบนี้ เพราะนอกจากป่าจะเป็นปอดของโลก ป่ายังเป็นพื้นที่ต้นกำเนิดอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน สิ่งนั้นก็คือน้ำ ป่าของประเทศไทยจะยังคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ได้อยู่ไม่น้อย หากเมื่อราวๆ100 กว่าปีที่ผ่านมาไม่เกิดการสัมปทานป่าไม้ขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ของป่าในประเทศไทยลดลงเรื่อยๆ เกิดปัญหาภัยแล้งในหลายพื้นที่จากการตัดไม้ทำลายป่า บางพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมจากการที่ไม่มีป่าชะลอน้ำ เขื่อนซึ่งสมควรจะเป็นฮีโร่ที่จะมาจัดการน้ำให้ก็กลับกลายเป็นผู้ทำลายป่าไปจนราบเสียเอง ฉันจึงเกิดความสงสัยมาตลอดค่ะว่าคนเรานี้เหมือนจะอยู่ร่วมกับป่าและน้ำอย่างสันติไม่ได้แล้วหรือ พระตี่ชาวปกากยอบอกพวกเราว่ามีป่าก็ต้องมีน้ำ พระตี่ยังบอกแก่คนเมืองอย่างพวกเราอีกว่า หากพวกเราหรือใครก็ตามสักคนเนี่ยเอาป่าไป พวกเขาก็จะอยู่ไม่ได้ มันเหมือนกับว่าเรากำลังทุบหม้อข้าวของพวกเขาให้แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ชาวปกากยอบ้านสบลานอาศัยอยู่บนเขาสูงในอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ที่เทคโนโลยียังเข้าไม่ถึงนอกจากรถยนต์ พวกเขาอยู่กับป่า อยู่กับน้ำ และธรรมชาติที่รายล้อมรอบตัวพวกเขา หมู่บ้านถูกโอบล้อมไปด้วยขุนเขาสีเขียวแบบที่หาจากจังหวัดอื่นไม่ค่อยจะได้แล้ว คิดว่าพวกเขามีน้ำประปาใช้หรือยังคะ คำตอบคือพวกเขามีน้ำประปาใช้ค่ะ แต่เป็นระบบประปาภูเขา ซึ่งน้ำที่ใช้กินใช้ดื่มทุกวันนี้มาจากแหล่งต้นน้ำโดยตรง ตอนที่ฉันเดินไปดูไร่หมุนเวียนที่แทรกตัวอยู่ในขุนเขาสูงชันบนเส้นทางกลางป่าที่รกทึบ ฉันถูกไต่ตอมด้วยแมลงที่มากมาย เสียงนกร้องและเสียงสัตว์ป่าบางชนิดดังก้อง ฉันไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ขนาดนี้ กระทั่งกินน้ำก็ยังได้กินน้ำที่ไม่ผ่านการกรองและมีกลิ่นดินจากลำห้วยเล็กๆบริเวณนั้นเลย การเดินทางศึกษาครั้งนั้นทำให้ฉันเหนื่อยพอตัว ฉันเองก็เหงื่อหยดด้วยความร้อน ฉันเฝ้าถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย แทนที่จะได้กินน้ำเย็นๆ นอนอยู่ในห้องแอร์ และเดินช้อปปิ้งในห้าง ฉันถามกับตัวเองว่าพระตีอยู่กันได้อย่างไร และภายหลังฉันก็ได้ค้นพบว่ามันเป็นคำถามที่งี่เง่าเหลือเกินค่ะ ป่าของชาวปกากยอเต็มไปด้วยปัจจัยสี่ น้ำ ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ทุกสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต ซึ่งพวกเขาหาได้จากป่าโดยทั้งหมด ขอย้ำว่าทั้งหมดนั้นหาได้จากป่าค่ะ ป่าที่ชนเผ่าปกากยอรักษาดูแลไว้สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ดังนั้นจากคำถามที่ว่าพวกพะตี่อยู่ได้อย่างไร คงต้องเปลี่ยนเป็นในที่ที่มีทุกอย่างครบครันแบบนี้ ทำไมกลับเป็นเราที่อยู่ไม่ได้ เพราะเราเห็นป่าเป็นสิ่งอื่น เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่เรา เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนเมืองไม่มี แต่ว่าสำหรับพะตี่ ป่าและน้ำคือสิ่งเดียวกันค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่ฉันมากก็คือ ฉันไม่เคยเห็นว่าใครจะมีความเชื่อและข้อห้ามต่อเรื่องต่างๆได้มากมายขนาดนี้ อย่างความเชื่อที่ว่าเจ้าจงอย่าทำร้ายน้ำ เพราะจะทำให้นาทีหรือผีน้ำโกรธ และเชื่อหรือไม่ว่ามันได้กลายเป็นกุศโลบายที่ใช้รักษาน้ำอย่างชาญฉลาดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าชาวปกากยอมีชีวิตเป็นเหมือนนิทานที่จบแบบ happy ending ก็คงจะดี พวกเขาก็คงใช้ชีวิตปลูกผักทำนา เข้าป่าหาอาหาร เลี้ยงสัตว์ ตกเย็นก็นอน เตรียมตัวเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความสดใส ท่ามกลางป่าเขาและลำน้ำที่งดงาม อุดมสมบูรณ์ตลอดไป แต่โชคร้ายที่ชีวิตไม่เหมือนในนิทานค่ะ ยังมีอีกหลายสิ่งที่ค่อยๆรุกคืบเข้าสู่หมู่บ้านแห่งนี้ มันเป็นเหมือนเมฆดำที่ค่อยๆปกคลุมความสดใสของผู้คนชาวปกากยอบ้านสบลาน ตัวร้ายของนิทานเรื่องนี้ บางครั้งก็คือกฎหมายที่มีผลที่ทำให้พวกเขาต้องไร้ซึ่งที่อยู่อาศัย ต้องทิ้งผืนป่าที่เขาเฝ้ารักและดูแล ให้ทิ้งสายน้ำที่เย็นสะอาด ตัวร้ายในบางครั้งก็เป็นอำนาจของรัฐที่มากับสิ่งก่อสร้างที่เรียกว่าเขื่อน ฉันเห็นภาพว่าผู้ชราชาวปกากยอคงฝันเห็นปีศาจเขื่อน ค่อยๆรุกคืบกินพื้นที่ป่าอันแสนอุดมสมบูรณ์ของพวกเขาในทุกค่ำคืน แม้หลายคนจะพร่ำบอกว่าเขื่อนจะเป็นที่กักเก็บน้ำในระยะยาว ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาความแล้งหรือน้ำท่วมในพื้นที่ด้านล่างได้ดี เขื่อนจะนำชีวิตที่ดีกว่ามาให้ พวกเขาจะได้มีน้ำกินน้ำใช้ ทำไร่ทำนาตลอดปี ฟังดูเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และหลายคนไม่รู้ว่าเขื่อนนี้ต้องแลกมาด้วยอะไร ป่ากี่พันกี่หมื่นไร่ที่จะจมอยู่ใต้น้ำ หมู่บ้านอีกกี่หมู่บ้านที่แตกกระเจิง ครอบครัว เครือญาติ วิถีการทำมาหากิน และวัฒนธรรม ฟังแล้วไม่เอะใจคิดบ้างหรอคะ ว่าหากไม่มีป่า และจะหมายความว่าถึงอะไรได้อีก อย่าลืมที่พระตี่เคยบอกไว้ว่า หากไม่มีป่า เราก็ไม่มีน้ำ น้ำคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนดำรงชีวิตด้วยน้ำ ไม่มีใครปฏิเสธความจริงข้อนี้ได้ค่ะ แต่หากมีใครสักคนใช้น้ำมากกว่าคนอื่น หรือหากมีใครสักคนเมื่อต้องการใช้น้ำ แล้วต้องทำให้คนอื่นเนี่ยไร้บ้าน นั่นคือความยุติธรรมแล้วเหรอคะ ทำไมจึงคิดจะพรากแหล่งน้ำถาวรหรือแหล่งน้ำตลอดชีวิตที่สามารถผลิตน้ำได้ด้วยตนเองอย่างป่าต้นน้ำนำไปแลกกับแหล่งเก็บน้ำชั่วคราวที่มีวันเสื่อมหรือสลายไป บางทีถ้าเราถามพระตีเล่นๆว่าพระตีก็ย้ายไปอยู่หมู่บ้านใหม่ก็จบเรื่องแล้ว แต่พระตีตอบเราว่าอยู่ไม่ได้พระตีไม่มีความรู้ที่จะอยู่ ฟังแล้วพวกเราก็รู้สึกเศร้าใจค่ะ สุดท้ายนี้เอาเข้าจริงเนี่ยเขื่อนอาจจะไม่ได้เป็นผู้ร้ายอย่างที่ฉันสมมุติขึ้น เพราะแน่นอนเขื่อนต้องมีประโยชน์ เมื่อใครคนหนึ่งบอกพวกเราว่าระบบไม่เคยผิด มันผิดที่คนใช้ระบบ ฉันคิดต่อว่ามันผิดที่เรา ที่เราไม่เคยเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่เคยรู้ว่าแค่ไหนที่เรียกว่าพอประมาณ คอยจะใช้ให้มากอยู่ร่ำไป คอยมองหาความสะดวกสบายอยู่เสมอ จนแม้กระทั่งจะต้องเบียดเบียนใครก็จะทำ เอาล่ะค่ะวันนี้ อย่างน้อยวันนี้เนี่ย สิ่งที่เด็กเมืองอย่างฉันได้เรียนรู้ก็คือคุณค่าของป่าและน้ำ น้ำไม่ใช่เพียงสิ่งที่ไหลออกมาจากก๊อกน้ำ น้ำมีต้นกำเนิดมาจากป่า วันนี้ฉันตั้งคำถามว่าจะทำอย่างไร ให้ทุกคนทุกที่มีป่ามีน้ำ โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนเอาจากใครค่ะ ขอบคุณค่ะ